สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ sisaket channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายม้วนวิดีโอเทปคาสเซ็ตนะครับ เป็นม้วนวิดีโอเทปคาสเซ็ต VHS นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ของเข้าใหม่ครับ วันนี้เป็นยี่ห้อ Konica นะครับ Konica วิดีโอคาสเซ็ตนะครับ ก็คือม้วนวิดีโอเทป VHS นั่นเองนะครับ Super SG นะครับ Super Standard Grade นะครับ Super Standard Grade E 20 E 120นะครับ เป็นม้วนวิดีโอเทป VHS นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดหาอยู่ก็เชิญติดต่อผมได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โทรที่โทรนะครับ 0815851998 นะครับ ขายม้วนละ 100 บาทนะครับ สามารถอัดบันทึกลงในเป็นโหมด Standard นะครับ แล้วก็ LP เป็น Long Play แล้วก็ EP ได้ แล้วก็ PAL นะครับ SECAM แล้วก็ NTSC นะครับ สามารถบันทึกได้ทุกโหมดเลยนะครับสำหรับม้วนวิดีโอเทป VHS ยี่ห้อ Konica ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนับดูนะครับว่ามีกี่ม้วนหนึ่งม้วนนะครับ สอง สาม มีมากี่ม้วน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 นะครับ สรุปแล้วนะครับ ม้วนวิดีโอเทป VHS มาทั้งหมด 16 ม้วนนะครับคุณผู้ชมครับ มาทั้งหมดมี 16 ม้วนนะครับ ขายม้วนละ 100 บาทนะครับ เป็นม้วนวิดีโอเทปเปล่านะครับ เอาไว้ใช้สำหรับอัดบันทึกนะครับ สำหรับอัดบันทึกนะครับ เป็นตัวนี้เป็น blank เขาเรียกว่า blank นะครับ Blank VHS นะครับ ก็คือม้วนวิดีโอเปล่านะครับ blank ก็คือเปล่านั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีอะไรว่างๆนั่นเอง ยี่ห้อ Konica ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 16 ม้วนนะครับ ยี่ห้อ Konica นะครับ เป็นม้วนวิดีโอเทปเปล่านะครับ เอาไว้สำหรับอัดบันทึกสัญญาณวิดีโอต่างๆ ลงม้วนวิดีโอเทป VHS ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติ พวงเกต จาก sisaket channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ